ต้องเปลี่ยนเอาซิมมาใส่แล้วพี่
บางในจังหวัดกระบี่ สอง เพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการสินค้ากระบี่ ห้า เพื่อเฉลิมฉลองการครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีและ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศ และผลิตผลจากแปลงโคกหนองนาการเปิดพื้นที่ให้กับครัวเรือนเปราะบางได้มาจัดแสดงดนตรีตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม สิบ วัน ณ อาคารเดอะแพลทิ ทั้งสิ้น ห้าล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองร้อย บาท การจัดงานครั้ง เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด และขอขอบคุณผู้บริหาร
ท่านคณะกรรมการกลุ่มโอท็อปเพื่อการตลาดจังหวัด ภาคเอกชนตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในการ รวมตัวของผู้ประกอบการทั้งภาคไทยในลักษณะที่มา ยืนขายชุมชนโดยที่จะให้พวกเราเนี่ยเข้าใจถึงคำว่าการดำเนินธุรกิจ ควรจะอยู่
หนึ่งค่ะ
ขายดีมากใครกินอยากไปกันจองทานหน่อยนะคะ อาจจะได้มือแบบแล้วต้มยำกุ้ง เน้นๆเลยนะจ๊ะ ไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครเลยจ้ะอร่อยมากเลยนะคะ
ไซส์เดียวกันหมด